คลิปนี้ท่านอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเพราะว่าเป็นคลิปดวงชะตาของชาวราศีมังกรอย่างละเอียดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาทั้งปีของราศีมังกรจะเป็นอย่างไรท่านจะรู้ชัดๆในคลิปนี้แหละครับฝากทุกท่านช่วยแชร์ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับต้องบอกว่าชาวราศีมังกรถามว่าแย่ไหมต้องตอบว่าไม่แย่นะครับชาวราศีมังกรไม่ว่าจะในปี หกเจ็ด หรือ หกหก เนี่ยก็เป็นปีที่เอาตัวรอดได้ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะชีวิตมันเหมือนย่ำแย่มันจะตกน้ำมันจะตกไฟมันจะตกโน่นตกนี่มันลำบากซะเหลือเกินแต่มันล่อไปทุกครั้งสังเกตไหมครับบางทีเนี่ยคุณตีปัญหาคุณตีเรื่องราวเนี่ยคุณคิดวิตกกังวลเนี่ยเครียดไปก่อนนอนไม่หลับไปก่อนร้องไห้ไปก่อนแต่พอถึงจริงๆคุณผ่านได้ทุกครั้งเพราะความเป็นมังกรเป็นราศีแม่ธาตุที่ขึ้นสุดลงสุดของคุณนั่นแหละครับจำไว้เลยนะฮะสี่ราศีแม่ธาตุโดยเฉพาะราศีมังกรเวลาชีวิตขึ้นขึ้นสุดลงลงสุดแล้วเวลาขึ้นเสร็จลงเนี่ยลงไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยอยู่ดีมันก็ลงฉับลงมาเลยนะเพราะงั้นเรื่องร้ายๆหลายครั้งเกิดในชีวิตราศีมังกรเกิดแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นราศีมังกรมีเงินเก็บเงินอย่าประมาทอย่าเหลิงอย่าหลงตัวเองอย่าหลงในแสงสีอย่าหลงว่าจะได้เงินอย่างนั้นไปตลอดเพราะราศีมังกรขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นสุดลงสุดเวลามีอย่าประมาทเวลาเด่นดังอย่าเหลิงการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ศึกษาให้รอบคอบและตัวคุณเองเป็นเจ้าเรือนดาวเสาร์ราศีมังกรนั้นจะรวยต้องเป็นการถือครองในระยะยาวไม่ใช่ลงทุนระยะสั้นๆแล้วรวยระวังถูกหลอกคนราศีมังกรเป็นดวงชะตาที่มีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นทำอะไรจะต้องเหนื่อยจะต้องทำเองทุกอย่างพึ่งคนอื่นไม่ค่อยจะได้นี่เป็นลักษณะของราศีมังกรถ้าคุณคิดว่ามันจะพึ่งใครได้แล้วนะอันนี้เหลวไหลไร้สาระและมันพึ่งไม่ได้ดวงคุณต้องยึดพุทธพจน์เลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแลพึ่งคนอื่นไม่ได้แม้แต่ลูกน้องคุณก็สังเกตดูถ้าคุณมีลูกน้องหรือบริวารต่อให้เขาทำงานให้คุณเสร็จคุณต้องกลับมาแก้กลับมาย้ำสุดท้ายก็ต้องมานั่งทำเองอยู่ดีแหละนี่คือวาสนาของชาวราศีมังกรหวังว่าไม่ทำงานต่อไปฉันจะสบายแล้วมันทำไม่ได้ครับไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้เพราะตัวคุณเองก็ทำไม่ได้ด้วยคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งกับที่ไม่ได้เป็นคนขี้เบื่อและขี้รำคาญนี่คือนิสัยปนปนความใจร้อนปนปนจุกจิกนิดนึงด้วยซ้ำนี่คือชาวราศีมังกรนะครับตัวคุณเองเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุเป็นมังกรทะยานฟ้าคุณจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นตลอดชีวิตหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณต้องคอยแก้ปัญหาต้องคอยตัดสินใจและต้องเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องต่างๆของผู้อื่นอยู่เสมอและบางทีก็ซวยเพราะเรื่องคนอื่นเรื่องทุกข์ของตัวคุณน่ะคุณไม่เคยทุกข์หรอกครับคุณทุกข์เพราะเรื่องคนอื่นทั้งนั้นคุณทุกข์ใจเพราะคนอื่นนำมาให้คุณทั้งนั้นอีกจุดหนึ่งราศีมังกรเป็นคนหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยนะมีเงินเยอะแต่รูรั่วทางการเงินก็เยอะถ้าคุณเก็บหอมรอมริบถ้าคุณไม่บ้ากับคำป้อยอไม่บ้ากับความโลภหรือไม่เห็นแก่คนอื่นเนี่ยคุณรวยไปนานแล้วครับที่คุณเดือดร้อนหลายครั้งเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นลูกน้องบริวารแล้วก็จากการลงทุนที่โลภของตัวเองตรงนี้ต้องระวังความรักของราศีมังกรเป็นคนถ้ารักแล้วรักจริง รักยืนยาวแต่กว่าจะรักกว่าจะเจอคู่เนี่ยสมบุกสมบันจริงๆเลยนะฮะความรักเนี่ยมักจะตั้งอยู่ในลักษณะของลิ้นกับฟันขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆและคู่คุณจริงๆเนี่ยไอ้ตอนคบกันเนี่ยจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกกับแฟนเก่าไม่ขาดด้วยนะฮะมันเป็นลักษณะรักสามเศร้ากันมาก่อนจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็รู้อยู่แก่ใจนั่นเองนะครับราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนก็มักจะมีอาการปวดหลังปวดกระดูกปวดช่องท้องลำไส้ปวดขาปวดเอวแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์น้ำหรือเต่าหรือปลาหมอจะช่วยแก้ดวงชะตาของคุณได้ดีรวมถึงไม่ว่าดาวอะไรก็ตามที่มันจะชงราหูจะย้ายดาวเสาร์จะเล็งจะทับดวงแตกดวงไม่แตกมฤตยูดาวภัยอเพศจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องกังวลเพียงแต่คุณมีกำไร kritconfirm เท่านั้นชีวิตท่านจะชิวๆเลยต้องบอกว่ามีทั้งสัญลักษณ์สิบสองราศีครอบคลุมทั้งสองราศีคาถาที่เป็นมหามงคลทั้งสิบเอ็ดบทออกแบบอย่างดูดีสวยหรูสามารถที่จะทำให้เรื่องชงเรื่องดาวย้ายหรือดาวไม่ดีเล็งหรือทับหมดปัญหาได้เลยใส่แล้วสบายใจได้ชิวๆสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะฮะสำหรับกำไรมหามงคล kritconfirm อันนี้ครับสำหรับดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจาก สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ราศีมังกรจะมีดาวพฤหัสบดีตีโกนถึงจะเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะก็คือบุตรลูกบริวารเพราะนั้นคุณมีเกณฑ์การจะได้บุตรลูกบริวารหรือปุตตะไปถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานที่อยู่ความรักมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและก็จะมีโชคจากบุตรหลานจากบริวารจากคนอายุน้อยกว่าคุณสังเกตคุณมักจะถั่วคนอายุน้อยกว่าแต่คุณเองก็มักจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าอยู่บ่อยครั้งด้วยเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูคัมภีร์โบราณครับคัมภีร์พระสัปดีชาดกบอกว่าชาวราศีมังกรในระยะนี้จะปราศจากศัตรูก็แสดงว่าศัตรูที่เคยมีปัญหากันคดีความการให้ร้ายให้ความการเกลียดกันการจ้องเลื่อยขาเก้าอี้กันมันจะจบเพราะมันจะปราศจากศัตรูครับอันนี้เป็นข้อที่ดีมากๆคัมภีร์ผลที่ปิกาบอกว่าคนราศีมังกรจะสามารถทำลายศัตรูแต่จะเป็นคนขี้เกียจในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังความขี้เกียจด้วยนะแต่ศัตรูคุณจะชนะและคุณจะถูกดูถูกดูหมิ่นจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานแนะนำนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณทำบุญและกรวดน้ำให้เขาทำบุญด้วยอาหารหวานๆของหวานๆและกรวดน้ำให้เขาจะช่วยได้นะฮะแล้วในช่วงนี้คนราศีมังกรจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ศาสนาอื่นๆก็เป็นไปได้ด้วยนะฮะง่ายๆสนใจเรื่องเกี่ยวกับ spiritual เรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นครับคัมภีร์สลาวลีกล่าวว่าคุณจะชนะศัตรูจะมีชัยชนะจากการโต้เถียงจากคดีความอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วจะเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะนั้นครับถ้าคุณเล่นโซเชียลถ่ายคลิปช่วงนี้ต้องบอกเลยนะเป็นจังหวะลุ่งเลยรีบทำเลยนะครับแต่ก็เน้นย้ำทุกตำราว่าคุณจะถูกดูถูกดูแคลนจากศัตรู หรือจากญาติพี่น้องมิตรสหาย ตรงนี้ต้องระวัง และคุณก็จะขี้เกียจด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระวัง คุณจะรับเกียรติยศชื่อเสียงผ่านทางภรรยาหรือคู่ชีวิตหรือแฟนหรือเพศตรงข้าม แต่ต้องระมัดระวังจะมีโรคร้ายเกี่ยวข้องกับการมีกรดในร่างกายมากจนเกินไปประเภทกรดไหลย้อนกรดในกระเพาะแสบท้องแสบหน้าอกบ่อยครั้งมาก ดื่มน้ำบ่อยๆทำบุญด้วยน้ำก็จะช่วยได้ ต่อมาคัมภีร์ชามรกับจินดามณีกล่าวว่าราศีมังกรในปีหกเจ็ดจะสามารถทำลายศัตรูของตัวเองได้ และจะมีความสุขจากครอบครัวหรือจากสามีภรรยา แต่จะมีปัญหากับลุง หรือจะมีปัญหากับญาติทางแม่ และคุณเองจะเจ็บไข้ป่วยบ่อย โดยเฉพาะจะเจ็บไข้ได้ป่วยจากความคิดถึงแม่ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยโรคเดียวกับที่แม่เป็น หรือแม่ของคุณกำลังเจ็บป่วยรุนแรง หรือเจ็บป่วยเรื้อรัง ดาวเสาร์หมายถึงโรคกระดูกครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเอว กระดูกขากระดูกหัวเข่า อีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นพวกเนื้อร้าย ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ นี่คือสรุปคำพยากรณ์ของชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ
กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ